นี่ ไอ้เอ้าลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนมีด เอาเฮ้ยไอ้นี่มันเปลี่ยนแล้วเหรอหน้าต่างอ๋อ Barrett โอ้โหมีดผมลืมเปลี่ยนด้วยโอ้โหสับไม่ค่อยมีประโยชน์ โอ้โหแม่งแม่นชิบหาย กูว่ากูเป็นไก่ซะแล้ว อ๋อเฮ้ยเหี้ย นี่ นี่ นี่อย่ามาเก๋ากับพี่ไอ้น้อง เหมือนโดนโอ้โหไอ้แม่งเหมือนโดนอ่ะเมื่อกี้ดังชุบดังชุบ นี่ โอ้โหเกิดมาครั้งหนึ่งได้ตัวตายตัวอะไรวะเนี่ย ไม่กล้าบุก <laughs> โอ้โห Barrett ไอ้เหี้ยผมลืมจังหวะแล้วอะแม่งเล่นพวกเกม Battlefield บวก Battlefield พวกอะไรแบบเนี้ยแล้วมันแม่งกดต้องกด shift ไปมันเร็วใช่ไหมอันนี้เราไม่ต้องกดอะไรอย่าไปกดเลย เฮ้ย ไอ้โอ้ยเหี้ย นี่ผีอ่ะผีโอ้ยเหี้ย เฮ้ยกูไม่ยอมมาดิ Barrett อ่ะมึงเล่น Barrett เหรอ ไอ้เชี่ยเหี้ย สามตัว สนุกจริงๆ ไอ้เชี่ย นี่ นี่ ไอ้เชี่ยแม่งดัก ไอ้เชี่ยสี่ตัวตามที่เป็น มา เอาไหมเอาไหมเฮ้ยมีดเดี๋ยว เฮ้ย เอ้ยโอ้ย ด่านเดิมนี่หว่าไอ้เหี้ยกูเข้าด่านเดิม เปลี่ยนบ้างนะเปลี่ยนแนวแม่งไอ้ sniper โอ้ยโอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยกูเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้โห นี่ นี่ เอ๊ะ โอ้ย โอ้ย
Double kill.
นี่ โอ้โห เฮ้ยลูกซองมันพอได้อยู่มาฝีมือไม่ตกเว้ยเฮ้ย นี่ โอ้โห ไอ้เชี่ย <laughs> กดจีกดจีมันทิ้งปืน โอ้ยโหย นี่มึงมาเอามาให้กูมาเลยเอา โอ้โห ง้างไม่ทัน โอ้โหแม่งมาโคว่ะแล้วกูสู้ไม่ได้ โอ้โห นี่ หน้านิ่งไปสิมึงโอ้ โห โอ้ยเชี่ยเห็นลางๆไหมสีฟ้า คิว คิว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  ไอ้เชี่ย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  โอ้โห กูโดนสะเก็ด กูโดนสะเก็ดตายไอ้เหี้ยโดนสะเก็ดปืนตาย อ่ะเดี๋ยวนะ โอเคก็ นี่ ไม่มาโคนเปล่าวะ โอ้ย เหยียดแมม ตั้งตัวไม่ทัน มึงใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมเฮ้ยเหี้ย โอ้โห ยืนโอ้ยเหี้ยโอ้ยเชี่ย หนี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 ลูกหนีโอ้ยเชี่ย13 ตา 19เออเรื่อยๆว่ะเรื่อยๆเล่นเป็นโอ้ยเชี่ยกูทิ้งปืนน้องปืนอยู่ไหนอ๋อ โอ้ย โอ้โห แต่มันก็ไม่น่าเกลียดหรอกมั้งใช่ไหมยิงได้ขนาดนี้ โอ้โห อ้าว โอ้ย โอ้โหอยู่ไหนวะอ๋อ ยิงได้17ตัว
Blue team win.
ยิงได้ 17ตัว